คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมกันแพ็กเกจใดสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครนะครับผมนะซึ่งจะเป็นตัวละครเข้าใหม่นะครับผมนะรอบนี้ก็คือตัวของ มิเนะนะครับนะมิเนะเป็นตัวละครตู้ทั่วไปนะครับผมนะเราสามารถเปิดหาตัวของตัวมิเนะได้นะครับผมนะถึงแม้จะหมดในช่วงของ pick up ไปแล้วก็ตามครับโดยมิเนะไม่ได้มาเป็นตู้เดียวครับผมนะก็จะมีตู้ rerun เข้ามาใหม่สองตู้ครับนั่นคือตู้ของ อ่าเซนานะครับผมนะและอีกตู้นี้ก็คือตู้ของ จิฮิโร่ครับนะสองตู้นี้จะเข้ามาเป็นตู้ rerun นะครับนะแต่ต้องบอกเลยว่าสองตู้นี้ค่อนข้างจะถือว่าเอาไปเรียบร้อยครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจิฮิโร่หรือเซนาก็ตามนะครับนะต้องบอกว่าอาจจะดูเก่าๆไปแล้วแต่ถ้าเกิดใครต้องการเก็บสะสมตัวละครนะครับผมนะก็สามารถเปิดหาสองตู้นี้ได้นะครับนะ และตู้ที่เราจะมาพูดถึงในวันส่วนนี้ก็คือตู้ของมิเนะนะครับนะมิเนะเป็นตัวละครที่ถือว่าตอนแรกก็มีการพูดคุยกันพอสมควรครับผมในเรื่องของการใช้งานนะครับนะแต่ในที่สุดครับผมมิเนะตอนนี้ได้พิสูจน์ออกมาเรียบร้อยครับผมว่าควรเป็นตัวละครที่ควรมีติด ไอ ดี อีกตู้หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับนะด้วยการที่สามารถลง raid boss ครับผมนะได้ถึงสองชนิดในเวลาเดียวกันนะแต่ว่าเนื่องจากเป็นตู้ทั่วไปนะครับผมนะและตู้ที่จะตามต่อจากตู้มิเน่ครับผมนะโอ้โหไม่ใช่ใครเลยครับนะตู้ที่หลายๆคนครับผมรอคอยเข้ามานะครับผมนะนั่นก็คือตู้ของอภิมหาตู้กอริลล่าครับผมที่พวกเรารอคอยนะครับผมนะนั่นก็คือตู้ของ มิกะนั่นเองครับนะโอ้โหเรียกว่าพอจบจากตู้มิเนะเนี่ยก็จะเป็นตู้ของมิกะเข้ามาแล้วดังนั้นหลายคนเขาเลยวางแผนในเรื่องของการข้ามนะครับนะและตู้มิกะเนี่ยก็จะเป็นตู้ limited ด้วยนะอ่ะแต่ก่อนจะเจอตู้ในส่วนของมิกะครับผมนะเรามาคุยในส่วนของตู้มิเนะกันดีกว่าว่ามิเนะเนี่ยเล่นยังไงมี skill แบบไหนนะครับนะว่าแล้วก็ ไปกันเลยดีกว่าครับ อ่ะโดยมิเน่ครับผมนะจะเป็นตัวละคร striker นะครับนะตำแหน่งนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของตำแหน่งแท้งนะอ่า โดย EX skill ครับผมค่อนข้างจะพิเศษกว่าชาวบ้านนะครับนะเพราะว่า EX skill ของมิเน่เนี่ยจะเป็นการต่อ combo ครับผมเมื่อเอฟเฟกต์หนึ่งหมดปุ๊บก็จะไปอีเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับผมนะพอเอฟเฟกต์หนึ่งปุ๊บก็จะไปอีเอฟเฟกต์หนึ่งเลยเรียกว่ามิเน่เนี่ยจะทำงานเอฟเฟกต์ทั้งหมดเป็นสามช่วงนะครับนะโดยเอฟเฟกต์แรกครับผมก็คือทำการจ่ายค่า cost สี่จากนั้นเลือกเป้าหมายพื้นที่ที่จะทำการเคลื่อนที่ไปนะครับผมนะและพอลงไปปุ๊บจะทำการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูบริเวณโดยรอบครับผมนะความเสียหายเป็น หนึ่ นึ่งร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าของพลังโจมตีนะครับนะจากนั้นจะทำการลดอัตราการหลบหลีกและลดพลังป้องกันนะครับผมนะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่งผลนาน สี่สิบ วิ และถ้าเกิดศัตรูเป็นไซส์ขนาดกลางนะก็จะลดหนักขึ้นครับผมนะในส่วนของอัตราการหลบหลีกและพลังป้องกันเพิ่มอีกเป็น สองจุดห้า เท่าครับนะอันนี้คือ skill ที่หนึ่งครับผม EX skill นะครับนะต่อมาครับผมนะผมจะขออธิบายในส่วนของ skill รองไปก่อนนะเพราะว่ามันจะเป็น combo กัน อ่ะ เมื่อทำการใช้ EX skill ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะตัวของมิเนะก็จะได้รับเอฟเฟกต์ครับผมหัวใจบรรเทาทุกข์นะซึ่งหัวใจบรรเทาทุกข์เนี่ยจะส่งผลอะไรบ้างครับผมก็คือจะทำการรักษาเอฟเฟกต์ครับผมรักษาเลือดนะครับผมนะให้อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอ่าเป็นเวลาต่อเนื่องสิบวินะครับนะ และขณะอยู่ในสถานะอ่าหัวใจบรรเทาทุกข์นะครับนะจะทำให้ตัวของมิเนะครับผมมีความสามารถในการต่อต้าน critical นะครับนะ สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะส่งผลนาน ยี่สิบ วิ อ่าก็โอเคนะครับนะดังนั้นแปลว่าตัวของบีเนเนี่ยก็คือพอจบในส่วนของ EX skill เสร็จปุ๊บนะบีเนก็จะได้รับในส่วนของหัวใจบรรเทาทุกข์ครับนะทำให้ทำการบีเนเนี่ยมีการฮิวเลือดตัวเองต่อเนื่องครับผมเป็นเวลา สิบ วินะครับผมนะแล้วก็ต้านคีเป็นเวลา ยี่สิบ วิ จากนั้นนะครับผมนะหลังจากหมดเอฟเฟกต์ในส่วนของหัวใจบรรเทาทุกข์เสร็จปุ๊บนะครับผมนะมีเนะจะเข้าสู่ในส่วนของ normal skill ก็คือทำการโจมตีศัตรูบริเวณโดยรอบครับผมนะความเสียหาย เก้าร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันอย่าย้ำนะครับผมของพลังป้องกันนะครับนะจากนั้นจะทำการลดการหลบหลีกครับผมและพลังป้องกันอีก สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่งผลนานสามสิบวินะครับดังนั้นตัวของบีเน่นะครับผมนะก็พูดง่ายเลยออกแบบมาให้ลุยในส่วนของไคเดนเจอร์นะครับเพราะว่าไคเดนเจอร์เนี่ยจะมีตัวละครเป็นไซส์ขนาดกลางในส่วนของ phase แรกนะครับผมนะและยังไม่พอแค่นี้นะครับยังเป็นสามารถในเรื่องของมิเน่เนี่ยจะเป็นตัวละครที่แจก debuff ได้โหดมากเมื่อศัตรูเป็นไซส์ขนาดกลางนะโอ้โหเรียกว่าโดนลบทั้งอัตราการหลบหลีกแล้วก็ลดพลังป้องกันนะครับผมนะทำให้เราสามารถยิงโดนง่ายขึ้น damage แน่นขึ้นนะเพราะว่าพลังป้องกันโดนลดลงถึง สองจุดห้า เท่าเลยนะและยังส่งผลในเรื่องของอ่า ในส่วนของการทำ damage เพิ่มอีกทีครับผมในเรื่องของ debuff นะครับผมสองชนิดเลยนะเพราะว่าอันนี้เป็น EX skill นะครับผมนะอันนี้เป็น normal skill ดังนั้นเนี่ยตัวมีเนถึงสามารถแจก debuff ได้ครับผมให้กับศัตรูได้ถึง อ่าได้ถึงสี่ชนิดนะครับนะซึ่งก็สามารถใช้กับบอสเกเกอรี่ได้นะครับผมในอนาคตนะ ในส่วนของ passive skill นะครับผมนะก็จะทำให้เลือดของมีเนะสูงขึ้นนะ อ่า และเช่นเดียวกันครับผมนะเมื่อเราทำการอัพดาวปลดล็อกนะครับผมตัวของมีเน่ครับขึ้นจนขึ้นปืนนะครับผมนะเราก็จะได้เรื่องของค่าพลังป้องกันที่สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับนะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวมีเน่นะ อุปกรณ์การสวมใส่ของมีเน่นะครับผมนะจะเป็นรองเท้ากระเป๋าและก็เครื่องรางครับเรียกว่าอันนี้คือ full tank เลยก็ว่าได้นะแต่เป็นแทงที่แจกทั้ง debuff และก็แจกทั้ง damage ในเวลาเดียวกันโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีไปทุกอย่างเลยนะเพราะว่าอุปกรณ์การสวมใส่ก็ให้รองเท้านะครับผมให้กระเป๋าซึ่งรองเท้ากับกระเป๋าเนี่ยมันเป็นการเพิ่ม max พีกับเพิ่มพลังป้องกันที่สูงมากนะแต่ก็แฝงได้อย่างหนึ่งครับผมก็คือบีเนสเนี่ยต้องเป็นตัวละครที่ run EX skill เท่านั้นนะครับผมนะไม่งั้นเนี่ยตัวบีเนสเนี่ยเหมือนกับแทบจะไม่มีเอฟเฟกอะไรเลยเพราะอย่างที่ทราบกันดีครับผมว่า skill effect ของบีเนสทุกอย่างนะครับผมนะจะสตาร์ทด้วย EX skill ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ run ในส่วนของ EX skill ขึ้นมาปุ๊บตัวบีเนสนี่ก็เหมือนจะแทบจะไม่มี skill หรือเอฟเฟกอะไรเลยนะครับนะก็เลยส่งผลกลายเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในเวลาเดียวกันเพราะว่าเราต้องยอมเสียค่าคอร์สครับผมนะให้ตัวมีเน่เนี่ยทำการจัมป์นะครับผมนะให้ส่งผลเอฟเฟกตามไปประมาณนี้นะครับนะ อ่านะ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับแท้งบาชนิดครับผมที่เราไม่อยากจะให้ขยับหรือใช้เอฟเฟกอะไรเลยเนี่ยแค่ต้องการยืนเฉยๆเพื่อเอาไปแท้งอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะดีกว่าในการใช้งานนะครับนะดังนั้นเนี่ยตัวบีเน่เนี่ยถ้าจะใช้ก็ต้องดูเอาตามความเหมาะสมนะความในส่วนของการอัพ skill นะครับนะมีเน่เนี่ยจะใช้เป็นในส่วนของอ่าเสาโทเทมนะครับผมในการทำการอัพ skill นะและก็จะเป็นในส่วนของสมุดนะครับนะ อ่าสมุดคัมภีร์นะครับนะ และก็ skill ครับที่น่าอัพนะในส่วนของตัวของมีเน่นะครับนะก็จะมีแน่นอนครับมาเป็น combo เลยครับนะก็คือในส่วนของ EX skill นะครับผมนะ skill รองและก็ double skill ครับเพราะว่ามันเป็นการทำ combo และแน่นอนครับถ้าเกิดเราอยากให้มีเน่อึดถึกขึ้นทนขึ้นเราก็ต้องอัพในส่วนของ passive skill ตามไปด้วยนะฮะดังนั้นพูดง่ายคือตัวมีเน่เนี่ยโดนบังคับอัพเต็มนะแต่สิ่งที่ต้องสนใจจริงๆครับมีทั้งหมดสามอย่าง EX skill Sub skill นะครับผมนะและก็ double skill ครับมันเป็นเรียกว่า combo กันนะนะดังนั้นโดนบังคับอัพสามอย่างไปเลยครับในการใช้งานนะถามว่ามีเนะสามารถใช้งานได้แค่ไหนหรือต้องอัพประมาณไหนถึงจะเหมาะสมเอาจริงต้องบอกว่าแท้งอะครับนะ นะแท้งเนี่ยก็คือหน้าที่ลงไปแล้วรอดกลับมาก็ถือว่าใช้ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูด่านครับว่าเฮ้ยมีเนะเนี่ยที่เราจะลงไปเนี่ยความยากแค่ไหน ถ้าใครนะครับผมนะต้องการให้มิเนะเนี่ยลงความยากระดับ อี เอ็กซ์ นะครับผมนะอันนี้ก็สามดาวก็ถือว่าใช้ได้แล้วแต่ว่าตัวมิเนะเนี่ยอย่างที่บอกไปถ้าอยากจะใช้งานให้แบบเต็มที่คือเราต้อง run skill น้องแกดังนั้นเนี่ยถ้าแค่สามดาวขึ้นมาในส่วนของ อี เอ็กซ์ เนี่ยเราก็ต้องมีการ run อี เอ็กซ์ skill ไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดใครต้องการจะลง Insane หรือ Torment ก็ต้องขึ้นไปอย่างน้อยห้าดาวปืนหนึ่งไปนะครับนะถึงจะสามารถใช้งานได้จริงๆจังครับแนะนำเป็นห้าดาวปืนสองในส่วนของโหมด Insane หรือ Torment ไปเลยนะไม่งั้นมีปัญหาแน่ๆนะอ่าโอเคครับ ทีนี้เราจะไปใช้งานนะครับผมในส่วนของตัวมิเนะกันดีกว่าแน่นอนว่า ไคเตเจอร์เราลงกันมาจนเบื่อแล้วใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราจะลงในส่วนของ
よし、今日もいい 天気です。
raid boss นะครับผมนะ อ่าผมขอลงแค่ระดับ hardcore ก็แล้วกันนะจะได้ไม่นานเกินไป
お待ちしておりました、先生。
อ่ะโอเคนะครับนะเรามา เอามิเนะไปลุยกันนะครับ อ่าโอเคนะ ก็ set skill ครับให้มิเนะขึ้นมาเป็น skill แรกเลย บอสเกกอรี่ครับนะมันจะเป็นบอสที่จำเป็นต้องใช้ในเรื่องของ
救護騎士団の出番ですね。
お、
อ่า
ご、ご用でしょうか。
skill ครับผมนะเพื่อทำ debuff เรื่อยๆนะซึ่งตัวมิเนะก็ถือว่าจำเป็นมากอ่ะอันนี้ครับผมนะ เวลายก
何が起きているのでしょうか。
<laughs> นางฟ้านะครับนะโอเคครับไปกันเลย เป็นบอสที่จำเป็นต้องให้ debuff เยอะๆนะดังนั้นเนี่ยตัวมีเนที่แจก debuff ถึงสี่ debuff เนี่ยจึงเป็นบอสที่ตัวละครที่เหมาะมากกับบอสตัวนี้
進みましょう。
ここはある程度片付いた。
บวกกับค่าคอที่ค่อนข้างจะถือว่าแพงไปนิดนึงนะก็เลยอาจจะเป็นข้อเสียอ่ะเนี่ยครับผมนะก็ดูเอานะครับเห็นไหมนี่คือตัวของมิเนะนะครับนะ อ่ะผมจะให้มิเนะโดดไปตรงนี้นะครับ
参ります。
被害ありません。
全力で参ります。
新しいドローンを試してみましょう。行くわよ。
ターゲット確認。
イーブイカットの任務の一環です。
จิกมันเลยนก
被害ありません。
口に合うと良いのですが。
ありがとう。
礼法は略式で、ですが、敬意をお忘れなく。
行くわよ。ユーブイカットも
ターゲット確認。
任務の一環です。
誇りと信念を胸に刻み。全力で参ります。
集中します。単語ダウン。
攻守、支援を。
อ่ะอย่างที่เห็นนะครับนะ ประมาณนี้ครับในส่วนของตัวบีเนะนะ ก็คือจะเป็นการกระโดดจ้ำไปนะครับผมนะพื้นที่ก็ถือว่า
これで
ว่างใช้ได้นะครับนะ
いいのよね。
ก็เป็นคร่าวๆนะครับนะ ก็เป็นตัวที่แจก debuff ได้ถือว่าโหดดีนะครับนะมีเนะนะ แต่พุ่มตรงนะครับผมนิสัยน้องแกค่อนข้างจะดิบเถื่อนมากเลยครับ เอาโล่ปักพื้นได้นี่คือไม่ธรรมดาเลยนะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการ แอล ทู ดี ครับผมนะ ขอตัวมีเน่ครับ
キボトスで行われる
มีเน่จะสามารถได้แอลทูดีได้ก็คือมีระดับสายใยนะครับผมนะ
さまざまな事件の数々にシャーレに担当してほしいのです。
อ่าหกนะครับผมขึ้นไปนะ เราก็จะสามารถได้ แอล ทู ดี ของตัวมีเน่แล้ว และเราก็จะได้ในส่วนของถ้วยชามครับผมนะ เป็นของที่ได้มาเป็นของ limited ครับผมจากอีเวนต์อ่าวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับนะ อ่ะวันนี้ผมฮอสพิเคทก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมนะ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ครับผมเป็นกำลังใจ หากใครต้องการจะคอมเมนต์อะไร หรืออยากเห็นคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอมาได้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ